ทำไมดาราถึงเสียตังค์กับแชร์ลูกโซ่ ผมมี สาม เหตุผลที่ว่าจะเป็น Forex ทรี ดี แม่นู้นแม่นี้หรือว่าแชร์ต่างๆก็ตามนะครับทำไมเขาถึงเสียตังค์กัน เหตุผลข้อที่หนึ่งเลยครับ คนเหล่านี้ครับส่วนใหญ่เชื่อว่าเขาไม่มีทักษะในการลงทุน ให้คนที่ชำนาญกว่าเก่งกว่า มีความสามารถมากกว่าลงทุนดีกว่า แล้วจะได้ได้ผลตอบแทนได้อย่างมากมาย จริง ๆ แล้วคนที่รวยจริง ๆ หรือเติบโตจากการเงินจริงๆ เขาดูแลทรัพย์สินของเขาด้วยตัวเขาเอง ข้อสองครับ ส่วนใหญ่เขาจะเชื่อคนที่ผิด เชื่อคนที่รู้จักกัน คนที่สนิทกัน คนที่เป็นญาติเป็นเพื่อน หรือคนใกล้ๆตัว แล้วคนเหล่านั้นน่ะเขาเป็นคนสำเร็จในทางการลงทุนหรือทางการเงินหรือเปล่า หรือเป็นแค่คนที่คุณไว้ใจ เสียเงินกับคนไว้ใจกันมาเยอะแล้ว ข้อที่สามครับเป็นส่วนสำคัญเลยครับ เขาเชื่อว่าเขาไม่มีเวลาหรอก ไม่มีเวลาศึกษา ไม่มีเวลาเรียนรู้ แล้วก็ไม่อยากเสียเวลาที่จะต้องไปเรียนรู้เป็นจุดอ่อนให้มิจฉาชีพครับ เข้ามาหลอกเอาตังค์ มันก็เริ่มหลอกกันเป็นช่วงเป็นทอดๆกันต่อ เลยเกิดเป็นแชร์ลูกโซ่กันขึ้นมา ประสบการณ์ของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักเป็นยังไง เรามาพูดคุยกันคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์แล้วเรามาดูกันว่าเพื่อนของคุณเคยประสบการณ์ สาม ข้อนี้หรือเปล่า หรือตัวคุณก็ประสบเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้อยู่